สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็พามาดูทุเรียนนะครับหลังจากตัดหญ้าในแปลงเสร็จนะครับก็ วันนี้วันที่เก้า นะครับ มีนา ก็เป็นวันหนึ่งที่แดดดีมากครับเพื่อนๆครับ แดดดีแล้วก็ลมแรงนะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ลมแรงมากครับ หลังจากตัดหญ้าเสร็จไปแล้วนะครับผมก็กล่าวว่าจะขึ้นมาใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้นั้นหน้าแรงเนี่ยนะครับผมก็จำเป็นต้องต้องก่อนจะใส่ปุ๋ยนี้ผมจะต้องรดน้ำก่อนครับ รดน้ำก่อนฉีดน้ำก่อนนะครับน้ำนี่ก็ผม กำลังเปิดอยู่ครับระบบน้ำผมยังไม่สมบูรณ์ที่นะครับ น้ำยังมามั่งไม่มามั่งนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ย หลังจากนี้ก็ ก่อยแตงจริงสักทีแล้วครับเพื่อนๆแต่น้ำนี่ครับมันก็ยังถือว่ายัง ใช้ได้อยู่นะครับน้ำนี่ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวก็ ก็ว่าจะทำระบบน้ำไหมครับนี่ตัวต้นดีว่า จีดหญ้า ตัวต้นที่ตั้งหญ้ากับน้ำมันลุด ก็ถือว่าช่วงนี้มีหน้าเมษานี่แรงนัดนะครับ ผมกลัวที่สุดเลยครับกลัวแรงนะครับ ลมก็แรงนะครับน้ำ ถ้าลมแรงเร็ว ก้นกัดจวงนะครับรับรองได้ว่า ทุเรียนเราน่าเป็นห่วงครับ แต่โดยธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ถ้าเป็นไม้ใหญ่แบบนี้เลยอยู่ปีสองปีนะครับ เขาก็จะพยายามเอาตัวรอดด้วยการหน้าน้ำนะครับแต่ทุเรียนนะครับ เป็น อ่าเป็นต้นไม้ที่ได้รับการดูแลสูงนะครับไม่ว่าจะปุ๋ยยาน้ำนะครับ การปลูกก็คือ เป็นการต้องเอาใจใส่มากนะครับในนี้ผม พยายามรดน้ำโกนนะครับรดน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะ ใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ผมจะใส่สูตร อ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหลังจาก ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนี้ไม่ได้ใช้ไปประมาณสองเดือนนะครับก่อนจะหน้านี้ รอบที่แล้วนี่ผมใช้ ที่ปรองตามตามไปนะครับ ก็เห็นใบมัน แก่ดีนะครับใบมันแก่ดีผมรอบนี้ผมจะใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด เพื่อที่จะให้มันแตกโยดนะครับแตกโยดออกไปเลย นะครับรอบนี้ผมอยากอยากให้มันแตกโยดออกไปเลยนะครับ แตกโยดออกกลางแตกโยดขึ้นบนนะครับ ก็วันนี้ถ้าก้นตกก็ ก็เตือโชคดีนะครับวันนี้ถ้าก้นตกก็ชื่อโชคดีในใจผมก็อยากให้มันตกนะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ครับเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับด้านหน้านู่นที่เราเห็นนี่ครับด้านหน้าที่ จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใจอำเภอป่าพยอมนะครับ ส่วนของนี้จะเป็นในส่วนของ เขตอำเภอเจ้าวัดนะครับเขตอำเภอทุ่งสงบ้านวังอ่างบ้านน้ำตกนะครับในส่วนที่ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ก็ด้านนี้ก็คือบ้านในโตนะครับอำเภอห้วยยอดตัวนี้จะเป็นป่าต้นน้ำนะครับแถวนี้จะเป็นพื้นที่สามจังหวัด ก็คือมีนคร มีตรังมีปัตตาลุงนะครับความอุดมสมบูรณ์ตามแถวนี้ก็คืออย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่าป่าต้นน้ำได้รับการคุ้มครองนะครับชาวบ้านตามนี้ก็จะไม่ทำลายนะครับ แต่พื้นที่ที่เราอยู่นี่คือเป็นพื้นที่ อ่าที่เขาไว้ทำมากินนะครับทำกิน วันนี้ถ้าคนตกก็เตื้อเป็นมิตรไม้ดีๆครับ อ่าไม่ได้ขึ้นมาก็ประมาณหลายวันแล้วครับไม่ได้ขึ้นต้วนก็คิดตึงต้วน ครับอยากจะก้าวมาดูนะครับ อยากจะก้าวมาดูว่าวันนี้ พร้อม ที่จะใส่ปุ๋ยได้ไหมนะครับหลังจากตัดหญ้าไปนะครับวันก่อนตัดหญ้าก็ไม่ได้ให้เปื่อนเปื่อนเลย นะครับวันนั้นตัดก็ไม่ได้เปื่อนเปื่อนเลยนี่กล้วยครับ กล้วยน้ำว้านะครับปุ่มควัน เอาหยวกไปแกงไก่ได้เลยนะครับนี่ครับหยวกหยวกนี่ครับเอาไปแกงไก่ได้เลย เนี่ยผมจะลมมดครับกล้วยน้ำว้านี่ผมจะลมมดเปื่อนเปื่อน เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่คือ เงาก็จะทำให้ทุเรียนเรานะครับ กิ่งปิดทรงกิ่งปิดรูปนะครับเงาของต้นกล้วยนะครับ เมื่อก่อนนี่โกนโอเก็ตกี่โอเก็ตต้นโอเก็ตต้นครับเต็มหมดเลยครับหัวหิน เราจะทำให้ทุเรียนเราไม่ช่วย นะครับก็ต้องเอากล้วยออก อ่าที่ผมอยู่นะครับถ้าแรงก็แรงจัดครับ ปีนั้นแรงจัดนะหมาครับ แรงหมาผมต้องรดน้ำโดยการที่ว่าหิ้วน้ำจาก ข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนนี่ตอนนี้ผมขุดโบไว้แล้วครับ ผมขุดโบไว้แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามผมพามาแล้วเดี๋ยวผมจะทำระบบน้ำให้เด็ด นะครับแล้วก็จะมาใต้เพื่อนๆเลยสักที ก็เราทำทุเรียนทุนน้อยนะเพื่อนๆนะก็มี อะไรก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางเอาไปปรับปรุง เอาแนวทางนี้ไปปรับปรุงกับแนวทางของผมแม่พี่น้องก็คือมันได้ balance กันมันได้ก้าวกัน ก็ นี่ตอนนี้เพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมตัดกิ่งกันก่อน นะครับ วันนี้ก็มันเป็นตรงปุ่มด้วยแล้วนะครับตรงปุ่มด้วย จะเห็นว่ากิ่งนี่ครับ จะใหญ่ขึ้นมาเลยครับจะใหญ่และจะงาม นะครับที่ผมยืนอยู่เป็นปืนตีลาดเอียงนะครับ น้ำเราเปิดตั้งไว้ได้เลยนะครับมันก็จะไม่ทำให้โคนหนาวนะครับ ตอนนี้กิ่งก้างที่ตัดกิ่งก่อนๆครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆจำได้ อ่าตอนนั้นก็ตัดกิ่งเนี่ยตอนนี้ผมกำลังรดน้ำอยู่ เพื่อที่จะได้ อาร์ เจ็ดเจ็ด ตัวเดียวนะครับแต่ถ้า ได้เด็ดคนตกง่ายก็ถือว่าโชคดีครับโชคดี ก็วันนี้อากาศดีมากเพื่อนๆครับ ว่างไปแต่ว่าหลังจากนี้ไปตักทริปอาวันคนกาดจวงนี่ก็ ต้องรุนแล้วครับว่าเออมันมีตกอายตักอ้าไม้ครับ พอทีนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยคนมันตกอายตักวันทีนี้นะครับเจ้าเจ้าอากาศดีทุเรียนมันก็ อ่าไม่จกไม่นกนะครับพอแต่ว่าป้องของผมนี่ระบบน้ำไม่เหมือนของเพื่อนครับก็คือน้ำระบบน้ำยังไม่ได้ทำให้มันสมบูรณ์นะครับการทำทุเรียนมันบางต้นมันก็เห็นว่าเป็นมันยังไม่เก่งแรงยังกลาดอยู่เลยครับ ก็ต้องลุ้นไงโบนี่ต้องลุ้นว่ามันยีรดไม่รดนะครับ ก็ต้องทำระบบน้ำให้ดีเลย หลังจากตัดหญ้าเสร็จเหมือนๆกับเวลดีเลยครับต้นต้นไม้ครับต้นพืชนี่ ต้นเรียนนี่ครับเวล ก็เดี๋ยวผมจะ มาใต้ไม่ลานะครับวันหลังเดี๋ยวจะพาไปชมอีกแปลงหนึ่งกันลังครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะผมจะพาไปไปแลกอีกแปลงหนึ่งกันลังนะครับ อ่าขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด ติดตามกด ให้กำลังใจกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ มีอะไรใหม่ๆหรือมีอะไรอัปเดตเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นโจงต่างนึงให้เพื่อนๆได้รับชมครับขอบคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม